FWD ประกันชีวิต
ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ The Choice THAILAND
เลือกได้ให้เดท
เรากลับมาดูกันนะครับว่าตอนนี้ใครมีสาวในสต็อกแล้วบ้าง
มีกันหลายคนแล้วนะ
คุณโด่งหนึ่งคุณบอมหนึ่งคุณแจ็คหนึ่งฮัท
ไม่รีบครับไม่รีบ
ยัง
ไม่รีบ
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ
เขาดูรายการเราไงเพราะว่าเขาศึกษาจากคุณหรือเปล่าคุณไปแอบบอกทริคเขาหรือเปล่าว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะมีตัวเด็ดๆมาหลายคนอยู่
ไม่ได้บอก
เออ
เวลารายการเราคนดูเยอะไงอย่างแจ็คก็ดูเยอะ
แจ็ค
ครับผม
ก็เลยจะวันนี้มาถ้าทางแจ็คคงจะเลือกแต่แปลกๆไปเพราะฉะนั้นทุกคนสบายใจได้
ผมเน้น
เน้น
นะครับผมแต่ต้องบอกไม่เคยเตรียมนะว่าเราเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างหลังนี่ใครเป็นใครแบบว่าจะเรียงออกมายังไงบ้าง
ไม่เน้นคุณภาพ
ครับพี่
บางครั้งออกมาคุณตกใจเราก็ตกใจครับผม ไม่ต้องห่วงสถานะเดียวกันเพียงแค่เราไม่ได้นั่งอยู่ตรงคุณ
ใช่เองเราตกใจก่อนด้วยเพราะเราเห็นจัง
อ้าวเริ่มครับ สาวหน้าท้องแบน
โอ้โห
แสน sexy ยัง
ยังไง
ยังเป็นชาวฝรั่งเศสอีก
โอ้โห
น้องเมว่าครับ
Hey guys! สวัสดีค่ะ My name is Maeva, and I'm not gonna tell you my age because I want you guys to guess, so turn around. One thing I can tell you is I'm from France, and most people say French girls are sexy. Is that true? Sexy, mai? Ah, guys, turn around. Okay, one more thing, guys. I'm a belly dancer, which means I can show you some moves. Guys, watch and turn around.
I'm on tonight, my hips don't lie, I'm starting to feel you, boy. Come on, let's go. Real slow. And your kiss is perfect. You know I'm on tonight, my hips don't lie, I'm starting to feel it's right. The attraction, the tension, your kiss is perfection.
เด็ดจริงพี่
แจ็ค
คุยแล้ว
หมดเวลา
เดี๋ยว
โอ้โหสุดยอดเลย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เต้นเก่งมาก เกิดอะไรขึ้นกับเรด้าด้วย
อันเนี้ย
Yes.
Belly dancing, is that your profession or you just like it?
It's not my profession, it's my passion.
It's your passion. ผมถามว่าการเต้นระบำหน้าท้องหรือ
Passion.
belly dance เป็นอาชีพของเธอหรือเปล่าเขาบอกมันไม่ใช่เป็นอาชีพมันเป็นความรักของเธอ
อืม นี่
มันเป็น passion
passion
แต่นี่แน่ๆสามหนุ่มที่หันมาต้องโยกพร้อมๆกับเธอทั้งนั้นเลย
คุณโด่งกับคุณฮัทนี่หันมาพร้อมกัน
ใช่ เอาเป็นบอมก่อนดีกว่า บอมครับผมมีที่ควรโดกับฮัทยังไง
You are so beautiful.
Thank you.
You're like a first impression for me today. When I met you, I want that beside you.
อืม
ถูกปะ
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
อยากไปอยู่ข้าง wanna be beside her ใช่ไหมมาอยู่ข้าง
เอ อ
มามาโอเค
ๆ โอเค
โอเค
Go with me.
Come with me โอเค
เออ ไปกับเขา
Okay.
อ่ะโด่ง
สิ
ครับ
I'm free, I'm free.
<laughs>
I'm free. I'm free every night.
เอ้ย
I can dance, I can dance.
แรก ๆ ก็ดูดี
ไม่ได้
อยากจะอยู่เคียงข้างหลัง
ดี
ๆ อะไร I'm free every night อะไรวะ
ก็นี่แหละที่เราถึงบอก เราถึงต้องบอกตลอดว่าเรารับผิดชอบแค่เดทเดียว
เออ หลังจากนั้น
ไม่รับผิดชอบ
คุณโดง
อ่ะคุณโด่งครับ
Yeah, that's right, good job
เอ
หลังจากนั้นพี่ชาคิดช่วยแปลด้วยนะครับ
อ
ฮะฮะ
คือ
แปลให้เขาฟังภาษาอังกฤษ
อยากจะบอกเขาว่าใช่แล้วครับ อยากจะได้มา featuring กันสักหนึ่ง step ครับผม
เอาไหม
อ๋อ All right, he's one of the great dancers.
คืออยากจะ featuring ร่วม กันอยากจะมีแบบ
He loves to dance. So he said, would you
Dance with you
อยากจะ แบบร้องเต้นด้วย
mind to have like a duet with him?
กันกับเขา
เอางี้แล้วกัน
I wouldn't mind.
เขาไม่มายเลย เอาไหมล่ะมา
ไม่เป็นไร มาเลย
มา
จัดให้
มาเลย
พี่ดอง
โอเค
ดนตรี
คนนี้ดีกว่า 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 คนนี้ดีกว่า
Tonight, my hips don't lie, I'm starting to feel you, boy. And the lights go real slow. Baby, like this is perfecto. Oh, you know I'm on tonight, my hips don't lie, I'm starting to feel it's right. The attraction, the tension. Baby, like this is perfection.
Alright อ้าวฮัทครับผมมีดีกว่า โด่งและบอมยังไงครับ
โอ้โห เมื่อกี้พี่โด่งไปเต้นขนาดนั้น ผมว่าเขาคงแบบเทใจมาแล้วแหละ
สู้สู้สู้ สู้
เออ
สู้
บอกว่า your
หาอย่าไป กลัว
nice nice movement นะฮะ แล้วก็
Nice movement.
อ่า
beautiful
อ่า
and choose him.
อ่าไปดูละตอนนี้สวยเรื่อยๆ Maybe which team you want to choose? Team Dong, Team Bum or Team Hut?
Shut up, shut up, shut up.
Give it a couple of thoughts. Wait for your cue.
Shut up. Shut up.
Okay, well.
ทีมโดง
ทีมโด่งครับ Alright, okay, congratulations.
อ่ะดนตรีดนตรีมารับไปหน่อยดนตรี
Starting to feel you, boy. And the lights go real slow.
Oh.
เออ
Baby, like this is perfecto. Oh, you know I'm on tonight, my hips don't lie, I'm starting to feel it's right.
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เขาให้เต้น
โอ้ย
เขาให้เต้น
ผมขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมครับผม
พูดเลยค่ะ
ถึงเขาจะเลือกกันแล้วผมไม่ได้เลือกผมขอพูดส่วนตัวกับเขาสักนิดนึงเขาเป็นชาวฝรั่งเศสด้วย
ครับผม
ก็อยากจะบอกเขาว่าพวกเราชาวไทยเสียใจที่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นในประเทศเขานะครับผมแล้วก็ พวกเราคนไทยทุกคนก็รักแล้วก็จะดูแลแล้วก็สนับสนุนประเทศเขาไปตลอด
นี่
เรียกกลับมาเลือกใหม่ไหม เหมือนสติล
ก็บอกแล้วไงว่าแจ็ค
รู้จักเขามาตั้งนาน
ก็บอกเฮ้ยผมรู้จักน้องมันมาตลอดแจ็คไม่ใช่เจี๊ยบ โอเค
ถ้าเจี๊ยบจะไม่ work
โอ้เจี๊ยบอย่าไปคุยกับเขาตอนนี้อย่าไปคุยกับเขา
แจ็คโอเค
ผม
ไม่น่าเชื่อแป๊บเดียวนะโด่งนะสองคนแล้วมีโอกาสอีกคนหนึ่งเดี๋ยวก่อนคนแรกดี
ดี
คนสองดี คนสุดท้ายเดี๋ยวมาดูว่าจะดีหรือเปล่า
คน สุดท้ายดีดี
นะถ้างั้นเริ่มเลยดีกว่าครับ
เย้
โอ้คนนี้แหละครับผมสาวหุ่นดีอีกแล้ว มีดีกรี Miss Her World Idol
มีตำแหน่ง
ถูกต้องและขอโทษนะครับปีล่าสุด 2015 น้องมะลิ
มะลิ
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อมะลิ มะลิเป็นผู้หญิงหน้าหวาน ผิวขาว ตาโต หุ่นดี ดีกรีมิสเฮอร์เวิลด์ไอดอล 2015 ค่ะ ตอนนี้ก็รับงานการแสดง เดินแบบถ่ายแบบทุกๆแนวค่ะ แต่
ไป
เห็นมะลิแบบนี้
15 วินาที
ผู้หญิงง่ายๆ อะไรก็ได้
10 วินาที
แฟน
มาอีกแล้ว หมดเวลา ครับผม
คุณโด่งก็ต้องตั้งตำแหน่ง
คุณโด่งครับ คุณโด่ง
คุณคิดมาก
คุณคิดมากไปไหนนวลรู้สึกว่ามีโอกาสที่จะปิดจ็อบอีกเยอะ
โอ้โห
กลัวปิดจ็อบไว
เห็นแบบเห็นน้องมะลิแล้วเป็นน่าจะปิดจ็อบแบบนี้ไหม
คือโอ้โหพี่โด่งรู้สึกเสียดายมากเลยคือผม ไม่เห็นหน้าบอมไงแล้วบอมมันเหมือนทำหน้าตาหลอก
ดีมาก
บอมมีการแบบทำเป็นแบบ
ใช่พี่คิดครับตอนนี้ยังโยกทันไหมครับ
ไม่ทันแล้วค่ะ
อย่างที่เราจริงแล้วนี่ก็ไม่ใช่แค่หน้าตารูปร่างอย่างเดียวเราต้องมีความสามารถด้วยถูกไหมครับ
ใช่
ถามคุณบอมเลยดีกว่าคุณบอมคุณมีดีอะไรคะเขาถึงได้เลือกคุณเข้าไปอยู่ในทีม
ชอบคุณมากกว่า 3 คนข้างๆผมแน่นอน คุณจะเป็นผู้หญิงผมยาวคนแรกที่ผม จะรักครับ
ไหนบอกว่าผมสั้น
ผมบอกว่าผมยาวคนแรกไง
อ๋อ
ผมยาวคนแรก
ชอบผู้หญิงผมสั้นเนี่ยเราอ่ะ
เดี๋ยวให้เกียรติเขาหน่อยให้เกียรติน้องหน่อยอ่ะน้องฮัทหันมาคนแรกว่าไงมีดีกว่าพี่ๆเขาไงครับผม
คือผมเนี่ย ในทีมของผมตอนนี้ยังไม่มีใครเลยนะครับ
แล้วก็เมื่อกี้ก็มีเยอะแยะ
อะไรนะ จริงชอบครับชอบหันมาครับสวยมากนะครับ
คุณแจ๊คคุณเล็งอะไรอยู่
เขาคงภูมิใจคือ รู้สึกว่าตั้งแต่เจอคุณหญิงไปเนี่ยมันหันมาเจอคนไหนดีมันภูมิใจในการหันของมันนะคืออารมณ์ว่าเรดาร์ก็ยังดียังไม่เสีย
คุณแจ๊ค คุณมีดีอะไรอ่ะ
ผมอยากจะบอกกับน้องทั้งสองคนนะครับ
ไงครับแต่อยู่ครับ
เมื่อกี้น้องบอกว่าน้องชอบเขามากกว่าทุกคน
ครับ
แต่ความกระหายของพี่มากกว่าทุกคนแน่นอน ถ้าเปรียบตัวน้องเป็นดอกมะลิ พี่จะเป็นน้ำในขันให้ดอกมะลินั้น อยู่บนน้ำคอยวนวนวนอยู่ข้างบนตัวพี่ ครับผม
ได้ไหม
คือ นางฟ้าชัดๆครับผม
สวยเลือกได้อย่างเราค่ะ เราจะเลือกใครคะน้องมะลิคะ
ทีมบอมทีมแจ็คหรือทีมฮัทคะ ไปค่ะ
ทีมพี่บอมค่ะ
คุณบอม
ทีมบอมครับ
เชิญค่ะ แล้วน้องตอบแบบทีมพี่บอมค่ะ
ครับแม่ทำบุญมาดีจริงเมื่อเช้าใส่บาตรระวังครับ
เดี๋ยวจะไม่สู้คนผมสั้นอีก
ยิ่งเห็นใกล้ๆโอ้โห สว่างวาบแม่คุณเอ้ย
เออ
จะมาอยากได้สว่างสว่างทำไมทีมคุณก็มีสว่างอยู่แล้วคนหนึ่ง
ไหนนั่นมันสว่างถังขยะเปียกชัด
ๆเริ่มครับผม
ครับผม
สาวใส สไตล์คาวาอิ
เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่เขามีดีที่ลีลาน้อง
ลีลา
น้องโนริครับ
โอ้โห
ผ่านมาน้องก็ยัง น้องยังนึกอยาก เป็นแฟน
เก่งอ่ะเก่งอ่ะ
ดีทั้งยาวผมใหญ่เฮ็ดให้หัวใจน้องมันเต้น ถึกใจคักแท้ อดใจบ่ได้อาย แม่นอดใจบ่ได้ยามอยู่ใกล้คนหล่อจักแม่นหัวไผนอ
อย่าไปริบริบมากอย่าไปริบริบมาก
สวัสดีครับ สวัสดี น้อง
คุณน้อง
โนริ
ไหนบอกจะไม่หลอกกันไงคุณชาคริต
หลอก
ไม่ได้หลอก
เมื่อกี้
บอกสไตล์ผมบอกว่า
เมื่อกี้บอกว่าอะไรบ้าง
สไตล์คาวาอิ
สวยใส
จ้าสไตล์คาวาอิ
สไตล์คาวาอิ
เลี้ยงเลยดีกว่า คุณฮัทคุณมีดีกว่า3คนยังไงที่คุณโนริจะต้องเลือกทีมคุณ
อยากให้มาสอนครับเต้นบ้างนะครับ
อยากให้มาสอนเขาเต้นบ้างสอนเต้นบ้างได้ไหม สอนเอ้ย
ไอ้แจ๊ค
สภาพมันช่างแตกต่างจากฝรั่งเศสเมื่อกี้เหลือเกิน สัญญากับผมนะว่าเต้นเสร็จแล้วจะไม่กระโดดขึ้นบนใบบอนใบบัวนะ
คนไม่ได้เขียน
ไม่ใช่กีตาร์
อ้าวมีดีกว่า3คนยังไงครับแจ๊คครับ
เต็มที่เลยพี่ไม่ต้อง
หันคนแรกด้วย
อยากได้ด้วย
หันคนแรกด้วย
ไม่ต้องกักพี่
ผมก็แพ้ทางอย่างที่พี่บอกสไตล์แบบเกาหลีญี่ปุ่นหน่อย
เรียบร้อย
ไอ้แม่
นี่ขอโทษ
อะไร
คนพูดก็ถูกไม่คาวาอิตรงไหนญี่ปุ่นเขาฮิตมีฟันซ้อน
เขาไม่เนี่ยที่ฟันแบบเนี้ยไม่ได้เป็นธรรมชาตินะไปทำมาจากญี่ปุ่น เขากำลังเป็นเทรนด์ฮิตที่ชินจูกุ
โอ้โห ฟันจะกับ
รู้จักชินจูกุไหม
รู้จักภูเขาชินจูกุภูเขาชินจูกุ
พี่คิดเคลียร์กับน้องหน่อยพี่คิดก็ไปญี่ปุ่นบ่อย ไอชินจูกุมันมีภูเขาด้วยเหรอ
ไม่มี
ไม่มีเข้าใจตรงกัน
อ้าวคุณบอม
ครับ
ยังไง
คุณมีดีอะไรน้องชินจูกุถึงไปอยู่กับคุณ
ผมเลวมากเลยครับ ไม่มีอะไรเลย
แต่คุณ
บ้านติด แบงค์รถผ่อนไม่หมด
แต่ว่า
ไปแจ็ค
พอคุณหันมาเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะคะ
บ้านผ่อนไม่หมดช่วยผ่อนได้
อะไรนะ
เอาเซ่
ช่วยผ่อนได้เหรอ ช่วยได้เหรอมาผ่อนให้หน่อย
แต่ถ้าจะเอาตังค์ไปผ่อนนะต้องไปทุบเอานะก็ฝังไหหลังบ้าน
โดงครับ
คือโดนหลอกตั้งแต่ชื่อแล้วครับพี่ชาคิดบอกโนริผมก็จินตนาการเลยต้องเป็นญี่ปุ่นน่ารักคิคุมาแบบฮาราจูกุเลยนะ
แล้วมันไม่
อันนี้ฮาราจูกุอันนี้ฮา
ฮาจะเกรงครับผม
แค่นี้ก็ฮาแล้วจ้ะ ปากรูดไม่ลงมันแห้ง
ปากทำไมนะครับ
ปากรูดไม่ลงมันแห้งฟันมันแห้ง
พระคุณเอ้ย
โอเคโอเค โอเคนะครับโอเคโอเค
สวยเลือกได้อย่างเรา เลือกเลยวะสวยเลือกได้อย่างเราครับคุณโนริทีมโด่งทีมบอลทีมแจ็คทีมฮัทครับผม เดี๋ยวรอคิวแป๊บนะครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยอะไร
ทีมแจ็ค
ทีมแจ็คครับ
นี่คือพี่นี่คือพี่นี่คือพี่
พี่ ไปรับแม่ด้วยครับไปรับคุณแม่ด้วย
แม่ พี่แจ็ค
เต้นดีๆแม่เดี๋ยวฟันเจาะพุงผมเข้า คุณแม่ต้องสัญญากับผมก่อนนะครับคุณแม่ว่า พอเราไปอยู่ทีมเดียวกันแล้วคุณแม่จะไม่ไปกัดกับอีตัวนั้นนะครับแม่ครับ ผมเชิญนะครับ
อยากจะเห็นคนสุดท้ายของทีมคุณมากเลย
ครับผม
ว่าจะมารูปแบบไหน
ผมจะล้อมรั้วให้ดีเลยครับผมทุกคนเลย ครับผม ขอดีสักคนเถอะ
โอเคเอาเริ่มต่อเลย เอาละครับสาวคนต่อไปสาวคนนี้นะครับเป็นสาวผิวขาว หุ่นฟิต นักยิมนาสติก
โอ้โห
น้อง ชื่อก็เพราะน้องกวาง
น้องกวาง
ไม่หันนะ
น้องกวางค่ะน้องกวางเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆผิวขาวหน้าหวานหุ่น firm เหมือนนักกีฬาค่ะ
น่ารัก
ถ้าพี่ๆสนใจก็ลองหันมานะคะ ถ้าพี่ๆหันมาแล้ว
บอม
แล้วพี่ต้องคอยดูค่ะ
เฮ้ย
โอ้โห โอ้ระวังหล่นค่ะ โอ้สุดยอด
หนูเป็นนักกีฬายิมนาสติกค่ะฉะนั้นเรื่องของตัวอ่อน และการจัดท่าทาง ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับหนูค่ะ ไม่ว่าจะเป็นท่านี้
เฮ้ย โอ้ย5 วินาที โอ้ย
ถ้าพี่ไม่หันมาเรื่องเสียง
อ้าวคุณหันมา
หมดเวลา
เดี๋ยวก่อนครับ คุณโทษ
เชิญค่ะ
เดี๋ยวนะผมกำลังทึ่งอยู่
เดี๋ยวคุณทำให้เวทีเป็นรอยเละเทะมากเลยเนี่ยตอนนี้
เดี๋ยวดีจิมนาสติกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ป.4 ค่ะ
โอ้ฮัทคุณโชคดีมากเลยนะคุณหันมา
คนเดียว
สุดท้ายผม
ถูกใจไหมถูกใจไหม
ยอดซิกแพคสวยมากครับ
ถูกใจไหมล่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถูกใจไม่ถูกใจไม่รู้บอกซิกแพคสวยมากอ้าวทีมฮัทครับ พักเหนื่อยกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาเจอกันกับ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ
FWD ประกันชีวิต